สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียนโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาการหารนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ เราก็มาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ ครูมีขนมหม้อแกง สามสิบหก ชิ้น แบ่งให้เด็ก เก้า คน คนละเท่าๆกัน เด็กแต่ละคนจะได้ขนมหม้อแกงคนละกี่ชิ้นคะ เราก็มาสู่ขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ ก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานั่นเองค่ะ ครูปูบอกแล้วใช่ไหมคะ ว่าการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะ มีอยู่สองข้อด้วยกัน นั่นก็คือเราต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ และสิ่งที่โจทย์ถามนะคะให้ได้ค่ะ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์กำหนดให้กันเลยนะคะ นั่นก็คือตรงไหนคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ นั่นก็คือครูมีขนมหม้อแกง สามสิบหก ชิ้น แบ่งให้เด็ก เก้า คน คนละเท่าๆกันค่ะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือประโยคไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กแต่ละคนจะได้ขนมหม้อแกงคนละกี่ชิ้นนั่นเองค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาสู่ขั้นตอนที่สองค่ะ นั่นก็คือการวางแผนแก้โจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งเราก็จะมาวาดแผนภาพกันนะคะ ในการวาดแผนภาพนะคะ ขนมหม้อแกงมีทั้งหมด สามสิบหก ชิ้น ถ้าเราจะวาดนะคะ ก็คงจะไม่พอ ครูปูก็เลยทำเป็นจุดประไว้นั่นเองค่ะ นะคะ ข้างบนนะคะ ขนมหม้อแกง สามสิบหก ชิ้น ส่วนช่องแต่ละช่อง นั่นก็คือเด็กแต่ละคน ซึ่งเด็กแต่ละคนนี้เรายังไม่ทราบว่าจะได้ขนมหม้อแกงคนละกี่ชิ้น ไปเรื่อยๆในแต่ละช่องจนกว่าจะครบ เก้า คนเช่นกันค่ะ เมื่อเราวางแผนการแก้โจทย์ปัญหาเสร็จแล้ว เราก็ไปสู่ขั้นตอนที่สามกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ เราก็มาดูขั้นตอนที่สามกันเลยนะคะ นั่นก็คือการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหามีอะไรบ้างนะคะ เราต้องเขียนอะไรก่อนนะคะลูก ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราถึงจะมาแสดงวิธีทำนั่นเองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากโจทย์ของข้อนี้นะคะ ได้ว่ายังไงคะ ถูกต้องเลยค่ะลูก เก่งมากเลย นั่นก็คือ สามสิบหก หารด้วย เก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้ว เราก็มาทำวิธีทำนะคะ วิธีทำก็คือครูมีขนมหม้อแกง สามสิบหก ชิ้นนั่นเองค่ะ แบ่งให้ใครนะคะเด็กๆ แบ่งให้เด็กคนละเท่าไหร่คะ แบ่งให้เด็ก เก้า คน คนละเท่าๆกันนั่นเองค่ะ เด็กแต่ละคนจะได้ขนมหม้อแกงคนละกี่ชิ้นใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า สามสิบหก หารด้วย เก้า เด็กๆทำยังไงคะ สามสิบหก หารด้วย เก้า ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ สี่ ชิ้นนั่นเองนะคะ เราก็ตอบเลย เด็กแต่ละคนจะได้ขนมหม้อแกงคนละ สี่ ชิ้นนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำวิธีทำนะคะ การแก้ปัญหาขั้นตอนที่สามเสร็จแล้ว เราก็มาขั้นตอนที่สี่ค่ะ นั่นก็คือตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า เก้า คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบหก นั่นเองนะคะ ค่ะ เราก็มาดูตัวอย่างกันต่อเลยนะคะ จอยมีลูกปัด สี่สิบแปด เม็ด ร้อยไปสร้อยข้อมือเส้นละ แปด เม็ด จอยร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้นนั่นเองค่ะ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อนเลย ซึ่งในการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเราก็จะต้องวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถาม ซึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ก็คือจอยมีลูกปัด สี่สิบแปด เม็ด ร้อยเป็นสร้อยข้อมือ เส้นละ แปด เม็ดนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือเขายังไม่รู้ เขาจะให้เราหาใช่ไหมคะ ก็คือตรงไหนคะ ถูกต้องเลยค่ะ จอยร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้นนั่นเองค่ะ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเสร็จแล้ว เราก็มาวางแผนแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ โดยเราจะวาดแผนภาพขึ้นมาค่ะ ซึ่งตอนนี้เราจะวาดขึ้นมานะคะ เป็นจำนวนลูกปัดทั้งหมด สี่สิบแปด เม็ดค่ะ โดยแต่ละช่องนะคะ แต่ละช่องครูปูจะใส่เป็นเครื่องหมายคำถามไว้ โดยหนึ่งช่องนะคะ เท่ากับหนึ่งเส้นค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งช่องเท่ากับ แปด เม็ดนะคะ ช่องต่อไปนะคะ ก็ช่องละ แปด เม็ด แปด เม็ดนะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สี่สิบแปด เม็ด แล้วเราก็จะมาหาว่าจะได้ทั้งหมดกี่เส้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราวางแผนแก้ปัญหาเสร็จแล้ว เราจะไปขั้นตอนที่สามกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะก็คือการแก้ปัญหานั่นเองค่ะ ซึ่งการแก้ปัญหานะคะเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ก็จะได้ว่า สี่สิบแปด หาร แปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเอง เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำวิธีทำกันนะคะ ค่ะ วิธีทำก็จะได้ว่าจอยมีลูกปัด สี่สิบแปด เม็ด ร้อยเป็นสร้อยข้อมือเส้นละ แปด เม็ดนั่นเองค่ะ เขาก็เลยถามว่าจอยร้อยสร้อยข้อมือได้กี่เส้นคะเด็กๆ ก็จะได้ว่า สี่สิบแปด หาร แปด เท่ากับเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ หก นั่นเอง แสดงว่าจอยร้อยสร้อยข้อมือนะคะ ได้ทั้งหมด หก เส้นนั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากรู้นะคะว่าเราทำวิธีทำถูกหรือเปล่า เราก็มาสู่ขั้นตอนที่สี่ค่ะ นั่นก็คือตรวจสอบความถูกต้องนั่นเองค่ะ ก็จะได้ว่า แปด คูณ หก เท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะเด็กๆ
จากโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าจอยร้อยสร้อยข้อมือได้ทั้งหมดกี่เส้นนะคะเด็กๆ หกเส้นถูกต้องเลยนะคะ เส้นละกี่เม็ดนะคะ เส้นละแปดเม็ด ซึ่งมีลูกปัดทั้งหมดกี่เม็ดคะเด็กๆ สี่สิบแปด เม็ดนั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อกี้จากที่เราทำ ซึ่งเราก็ตรวจสอบความถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งเราตรวจสอบความถูกต้องโดยใช้ความสัมพันธ์ของการอะไรเข้ามาช่วยคะ การคูณเข้ามาช่วยนะคะ นั่นก็คือ แปดคูณหก เท่ากับ สี่สิบแปด นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าโจทย์ปัญหาไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เด็กๆนะคะ สามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหา มีการวางแผนนะคะ แสดงวิธีทำ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้อง ถ้าตรงตามโจทย์ที่เขากำหนดให้ก็แสดงว่าคำตอบของเรานั้นถูกต้องนะคะ ค่ะ ครูปูให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกทำเยอะๆนะคะลูก และที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องไปฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ